สวัสดีครับ คุณผู้ชม Love Channel ทุกท่าน ขณะนี้ประชาชนคนไทยกำลังตื่นตระหนกและตื่นกลัวต่อภัยพิบัติทางธรรมชาติ อุทกภัยครั้งร้ายแรงที่เกิดขึ้นในรอบ100 ปี น้ำท่วมกรุงเทพ เมื่อก่อนหน้านี้เราไม่เคยคิดเราไม่เคยฝันว่าจะมีน้ำท่วมกรุงเทพได้ร้ายแรงขนาดนี้ เป็นวิกฤตแห่งลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาอย่างแท้จริง คุณผู้ชมทุกท่านครับ ย้อนหลังไปก่อนหน้านี้ประมาณสัก7 ปี ถ้ามีใครพูดถึงภัยพิบัติทางธรรมชาติ ถ้าใครพูดกับคนไทยว่าจะเกิดสึนามิ จะมี storm surge จะมีแผ่นดินไหว รอยเลื่อนของโลก สแกกังหรือรอยเลื่อนไหนก็แล้วแต่ในแผ่นดินไทย ทุกคนจะหาว่าผู้ที่พูดประโยคเหล่านี้ เป็นคนเสียสติ เป็นคนบ้า เป็นคนสติแตก ผมเป็นคนหนึ่งที่อยู่ในจำนวนสติแตกเหล่านั้น เมื่อ4 ปีย้อนหลังไป ผมได้สร้างภาพยนตร์เรื่องสึนามิวันโลกสังหาร และผมก็ถูกก้นด่าจากสื่อมวลชน จากคนหลายแขนงหลายอาชีพ ว่า TORANONG SRICHUA สติแตกทำหนังสึนามิน้ำท่วมกรุงเทพได้อย่างไร ตอนนั้นผมไม่มีโอกาสได้โต้เถียงแล้วครับ ผมมีโอกาสได้อย่างเดียวก็คือการนำเสนอ ผมยังจำได้ดีครับ ในเว็บไซต์ในอินเทอร์เน็ต หรืออีกหลายสื่อ ได้โพสต์คำโค้ชคำเข้ามา เขียนโจมตีผม ด่าทอผม นับหมื่นข้อความ มีพิธีกรผู้อ่านข่าวผู้ประกาศข่าวหลายรายอย่าให้ผมเอ่ยชื่อเลยครับ ว่าอยู่สถานีไหนช่องไหนรายการไหน พูดถึงผมอย่างเย้ยหยัน ว่าทรนงสติแตกทำหนังเรื่องสึนามิน้ำท่วมกรุงเทพมันเป็นเรื่องที่ทำเกินความจริง และคำที่เคยเสียดสีเย้ยหยันผมตลอด4 ปีที่ผ่านมา เวลานี้ ผมไม่อยากจะกล่าวว่า ผมมีความรู้สึกที่แท้จริงอย่างไรกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ผมเพียงแต่อยากบอกว่า สิ่งที่พ่อแม่พี่น้องประชาชน65 ล้านคนได้เผชิญอยู่ในลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาเวลานี้เป็นเพียงเสี้ยวหนึ่งเป็นเพียงส่วนหนึ่ง สิ่งที่ร้ายแรงกว่าวิกฤตกว่ายังมาไม่ถึง แต่มันกำลังเดินทางมา
คุณทรนงมีความเชื่อมากน้อยแค่ไหนคะที่ว่าประเทศของเราจะเกิดภัยพิบัติทางธรรมชาติขั้นรุนแรงทั้งที่ประเทศของเรานะคะก็ไม่มีทั้งแผ่นดินไหวขั้นรุนแรงหรือภูเขาไฟระเบิดอย่างประเทศอื่นเขา
ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าคุณเอาความเชื่อแบบนี้มาได้อย่างไร คนไทยส่วนใหญ่ก็เชื่อเหมือนคุณนั่นแหละ
อืม
คือเชื่อว่าประเทศเราจะไม่มีแผ่นดินไหวจะไม่มีภูเขาไฟระเบิดจะไม่มีภัยสึนามิแล้วคุณเห็นหรือยังสึนามิเมื่อ 5-6 ปีที่แล้ว
อืม
ทำให้เราสูญเสียมากมายมหาศาลขนาดไหน ประเทศไทยก็เป็นประเทศหนึ่งที่อยู่ในโลกนี้มันไม่มีข้อยกเว้นอะไรหรอกฮะคุณสังเกตไหมเมื่อเกิดภัยสึนามิขึ้นที่ภาคใต้
ค่ะ
คนทางภาคเหนือภาคอีสานก็มีความสงสารคนภาคใต้แต่เข้าใจว่าตัวเองจะไม่ต้องโดนภัยพิบัติจากอุทกภัยจากน้ำท่วมแต่หลังจากนั้นไม่นานคนที่อุตรดิตถ์คนที่ภาคเหนือคนที่อีสานแม้แต่โคราชไม่เคยน้ำท่วมก็ท่วมอะไรก็แล้วแต่ที่คุณคิดว่าไม่เกิดมันเกิดขึ้นเสมอทุกวันนี้ที่ประเทศไทยเกิดอะไรขึ้นครับ คนที่อยู่ริมทะเลกลัวน้ำขึ้นมาจากทะเลมาท่วม ไม่ว่าจะเป็น storm surge หรือว่าเป็นสึนามิขณะเดียวกันคนที่อยู่บนภูเขาก็กลัว landslide กลัวแผ่นดินถล่มกลัวน้ำไหลเข้ามาท่วมทุกวันนี้มีคนตายคนไทยตายและสูญเสียมากมายมหาศาลทางภาคเหนือทางภาคอีสานเพราะอะไรครับเพราะความเชื่อว่า ประเทศไทยจะปลอดภัย เราภาวนาให้ประเทศเราปลอดภัยเราโชคดีที่ภูมิประเทศของประเทศไทยนั้นอยู่ในพื้นที่ที่เสี่ยงภัยน้อยที่สุดแต่ทุกวันนี้ ไม่มีอะไรเป็นการันตีไม่มีอะไรเป็นหลักค้ำประกัน ว่าเราจะปลอดภัยตลอดเวลาสิ่งที่เกิดขึ้นกับประเทศไทยณวันนี้นาทีนี้ขณะที่คุณกับผมกำลังยืนคุยมีคนไทยประมาณเป็นพันเป็นหมื่นคนยังลอยคออยู่ ในน้ำท่วมทางภาคเหนือทางภาคอีสานและภาคกลางเพราะฉะนั้นผมเชื่อเลยว่าภัยพิบัติที่จะเกิดขึ้นกับโลกนี้ไม่มีข้อยกเว้นสำหรับประเทศเราแน่นอนสิ่งที่เราจะทำได้ก็คือเตรียมตัวไว้เราต้องเตรียมรับกับภัยพิบัติที่จะเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นแผ่นดินไหวตึกถล่มหรือภัยสึนามิหรือ storm surge แม้แต่เขื่อนแตก ไอ้เรื่องเขื่อนแตกเนี่ยนะก็พูดกันมาเป็นสิบๆปีแล้ว ว่าเขื่อนเขาแหลมจะแตกเขื่อนศรีนครินทร์จะแตกทั้งหมดเนี้ย เราไม่สามารถจะไปยืนยันอะไรได้แน่นอนเพราะทั้งหมดภัยธรรมชาติเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ร้ายแรงรุนแรงการสร้างเขื่อนของมนุษย์เราเนี่ยเป็นแค่ส่วนหนึ่งเป็นส่วนเล็กๆอยู่บนผิวโลกเพราะฉะนั้นเมื่อเวลาเปลือกโลกขยับตัวหรือการมุดตัวของเปลือกโลกเนี่ยมันจะมีผลกับการสร้างเขื่อนมากดร.สมิธท่านก็เคยชี้แจงไว้ว่าถ้าเผื่อรอยเลื่อนที่แถวจังหวัดกาญจนบุรีมีการขยับตัว แถวสแกกังรอยเลื่อนสแกกังเนี่ยอาจจะมีผลต่อ เขื่อนบริเวณจังหวัดกาญจนบุรีได้เพราะฉะนั้นตรงนี้เราไม่ควรตั้งอยู่ในความประมาท ผมก็ยืนยันว่าประเทศที่เจริญแล้วทางเทคโนโลยีอย่างสหรัฐอเมริกาเนี่ย ก็เคยมีเขื่อนแตก
แล้วยังมีปัจจัยอื่นๆอีกไหมคะที่ทำให้คุณทรนงฝังใจเกี่ยวกับเรื่องภัยพิบัติที่จะเกิดขึ้นในอนาคต
มันก็มีหลายอย่างนะ
ค่ะ
ที่ผมให้ความสนใจสิ่งแรกก็คือ สิ่งแวดล้อมของโลกตอนนี้
อืม
อย่างเช่นขั้วโลก หิมะละลาย
ค่ะ
นะฮะแล้วก็อีกอย่างนึงคือการเคลื่อนของเปลือกโลกทุกวันนี้ทุกจุดทุกหย่อมหญ้าของโลกเนี่ยรู้สึกว่าเปลือกโลกจะทำการเคลื่อนตัวตลอดเวลามีการขยับตัวไม่ว่าจะเป็นเปลือกโลกยูเรเซียหรือในส่วนของแปซิฟิกนะครับ
อืม อืมใช่ค่ะ อืม
ปัญหาที่เกิดแผ่นดินไหวในชิลี ในจีนแผ่นดินใหญ่แล้วก็อีกในหลายจุดในอเมริกา
ค่ะ อืม
สิ่งเหล่านี้เป็นลางบอกเหตุว่าโลกกำลังเคลื่อนตัว
ค่ะในทุกวันนี้นะคะประเทศของเราประสบอุทกภัยอย่างต่อเนื่องนะคะ ในหลายจังหวัดเนี้ยน้ำท่วมบ้านเรือนไร่นาฆ่าชีวิตผู้คนนับร้อยเสียหายนับแสนล้านบาท ภัยธรรมชาติเหล่านี้นะคะมันไม่ค่อยเกิดขึ้นกับประเทศของเราเท่าไหร่ไอ้ที่เหตุผลที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นเพราะอะไรอะคะ
สำหรับผมนะ
ค่ะ
ผมมองประเด็นภัยพิบัติในช่วงนี้ของโลกเนี่ยผมมองเป็น2ข้อใหญ่ๆ ผมแยกประเด็นข้อแรก ประเด็นข้อแรกนี่คือเป็นเรื่องปกติของธรรมชาติ โลก หมุนรอบตัวอยู่ตลอดเวลา ทุกอย่างอุณหภูมิอากาศร้อนจัดเย็นจัด ฝนตกมาก ความแห้งแล้ง ทั้งหมดเนี่ยเกิดขึ้นมาสุดขั้ว ซึ่งมันเป็นวงจรมันเป็นระยะเวลาของธรรมชาติซึ่งพอถึงช่วงระยะเวลาหนึ่งมันเกิดอุณหภูมิสูงสุดต่ำสุดแล้วก็เกิดฝนตกหนักแล้วก็เกิดการขาดแคลนฝน ซึ่งทั้งหมดเนี่ยเป็นเรื่องปกติธรรมดาเช่นเดียวกับเปลือกโลกที่ต้องเคลื่อนตัวอยู่ตลอดเวลาทำให้เกิดมีแรงเสียดทานและทำให้มีผลกระทบตกต่อผิวโลกทำให้ประชาชนหรือพลเมืองหรือคนทั่วไปเนี่ยที่อาศัยอยู่บนเปลือกโลกเนี่ยมีผลกระทบอย่างรุนแรงนั่นคือแผ่นดินไหว ข้อ 2 ผมมีความเชื่ออย่างเต็มที่ว่ามนุษย์เราเนี่ยแหละเป็นคนที่เอาทรัพยากรของโลกขึ้นมาใช้และสร้างปัญหาให้กับตัวเอง ประชากรของโลกเราเนี่ย 6,000 ล้านคนเนี่ย ต้องเสพทรัพยากรของโลกมากมายมหาศาล เราต้องเอาน้ำมันเอาแร่ธาตุต่างๆขึ้นมาเพื่อมาเป็นพลังงานเพื่อมาเป็นผลประโยชน์กับความสุขของมนุษย์เมื่อเราทำแบบนี้ ก็มีผลตกกระทบกับโลกเพราะกว่าที่จะมีแร่ธาตุเหล่านี้ได้โลกได้สร้างสม ขบวนการผลิต ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันปิโตรเลียมหรือแร่ต่างๆเนี่ยใช้เวลาเป็นล้านล้านปีกว่าแต่เมื่อเราไปกอบโกยเอาขึ้นมาใช้งานมันมีผลตกกระทบ ต่อโลกอย่างรุนแรงเมื่อมีผลตกกระทบต่อโลกโลกก็เกิดการเปลี่ยนแปลงเมื่อโลกการปรับสมดุล โลกพยายามจะปรับสมดุลเพราะว่ามนุษย์เอาทรัพยากรของโลกมาใช้มันก็มีผลกระทบก็ทำให้เกิดแผ่นดินไหวทำให้เกิดทอร์นาโดทำให้เกิดสึนามิอุณหภูมิในท้องทะเลก็มีผลต่อทอร์นาโด มีผลต่อการเคลื่อนที่ของลมการเคลื่อนที่ของน้ำการเคลื่อนที่ของลมการเคลื่อนที่ของแผ่นดิน ทั้งหมดนี้มี ผลวิกฤตต่อการใช้ชีวิตของมนุษย์เพราะฉะนั้นเมื่อมนุษย์เจริญขึ้นมนุษย์ฉลาดขึ้นมนุษย์ก็ควรจะใช้เครื่องมือน่ะตรวจวัดและแสวงหาจุดที่ปลอดภัยที่มนุษย์ควรจะไปสร้างเมืองอยู่
อืมแล้วคุณทรนงเชื่อเรื่องน้ำท่วมโลกไหมคะ
ผมมีความเชื่อว่าระดับน้ำในทะเลจะสูงขึ้นแน่นอนในอนาคตทุกวันนี้ระดับน้ำทะเลก็สูงขึ้นแล้วไม่ว่าจะมาจากการที่น้ำแข็งที่ขั้วโลกละลาย นะฮะไม่ว่าจะมาจากการปรับตัวของธรรมชาติอย่างไรก็แล้วแต่ไม่ว่าน้ำจากพื้นดินจะไหลลงสู่ท้องทะเลหรือการทรุดตัวของแผ่นดินก็ตามมันจะทำให้น้ำสูงขึ้นระดับน้ำทะเลสูงขึ้นแต่ผมไม่ได้เชื่อว่าน้ำทะเลนั้น จะห่อหุ้มเปลือกโลกทั้งหมด ตอนนี้เมื่อความสูงของระดับน้ำทะเลปรับตัวสูงขึ้นแค่1เมตร2เมตร3เมตร4เมตรมีผลกระทบต่อเมืองที่อยู่ชายทะเลซึ่งประชากรของโลกส่วนใหญ่ 80% โดยเฉพาะเมืองหลวงหรือเมืองที่มีความสำคัญทางเศรษฐกิจจะตั้งอยู่ริมทะเลจะตั้งอยู่ที่ปากแม่น้ำไม่ว่าจะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาแม่น้ำเทมแม่น้ำฮัดสันหรือแม่น้ำอะไรก็แล้วแต่เมืองหลวงใหญ่ๆจะตั้งอยู่ตามริมแม่น้ำและชายทะเลเหล่านี้ซึ่งเมื่อระดับน้ำทะเลสูงขึ้นเพียงเมตร2เมตรจะมีผลกระทบต่อคนนับพันล้านคน
แล้วคุณเห็นด้วยกับความคิดที่ว่าจะย้ายเมืองหลวงอย่างกรุงเทพไปอยู่ในภูมิประเทศที่ ปลอดภัยจากภัยธรรมชาติไหมคะ
ในข้อนี้นะครับ เราย้ายกรุงเทพไปไหนไม่ได้หรอกครับ แต่ ถามว่าเราสมควร ที่จะไปมีกรุงเทพใหม่กรุงเทพที่2ไหม อันนี้ผมเห็นด้วย เราไม่จำเป็นต้องไปยกเมืองทั้งเมืองเนี่ยไปไว้ที่ไหนเลย แต่เราควรจะไปสร้างเมืองใหม่ซึ่งเป็นนครหลวงใหม่ในที่ที่เหมาะสม อย่าลืมนะครับก่อนที่เราจะมีกรุงเทพมหานครของเรา เมื่อ700 ปีที่แล้วเมืองหลวงของเราคือสุโขทัยต่อมาก็คือกรุงศรีอยุธยาและก็กรุงธนบุรีเมื่อ200 กว่าปีที่แล้วเราถึงมีกรุงเทพมหานครทุกวันนี้แต่เมื่อกรุงเทพมหานครของเราเนี่ยมีปัญหาเรื่องน้ำ ก็คือน้ำจากทะเลจะขึ้นไปท่วมน้ำทะเลปรับระดับสูงขึ้นระดับน้ำทะเลสูงขึ้นหรือภัยสึนามิหรือเรากลัว storm surge จะเข้าไปเล่นงานกรุงเทพซึ่งเป็นนครหลวงที่มีประชากรถึง 8-10 ล้านคนเนี่ย ขณะเดียวกันกรุงเทพก็ต้องรองรับน้ำจากภาคเหนือที่จะไหลลงมาตามปิงวังยมน่านแม่น้ำเจ้าพระยาจะเข้ามาท่วมเมืองเศรษฐกิจหรือนครหลวงของเราเมื่อเรารู้ปัญหาอย่างนี้แล้ว เราก็ควรจะไปหาเมืองหา ภูมิประเทศที่เหมาะสมและไว้สร้างเมืองซึ่งสามารถวางผังเมืองที่ดีได้การระบายน้ำ การคมนาคม การโทรคมนาคมทุกระบบเราสามารถสร้างเมืองที่สวยงามกว่ากรุงเทพได้เพราะกรุงเทพเราสร้างมา200 กว่าปีเท่านั้นเอง อายุของกรุงเทพมหานครก็พอๆกับการสร้างชาติสหรัฐอเมริกา เพราะฉะนั้นในคำถามที่คุณถามผมว่าเราควรจะย้ายกรุงเทพหรือไม่ผมบอกตรงๆว่าเราไม่จำเป็นต้องย้ายกรุงเทพแต่เราไปสร้างเมืองที่สวยงามและดีกว่ากรุงเทพและเมื่อเราทำแบบนั้นได้เมื่อไหร่คนที่อยู่ในกรุงเทพวันนี้เขาก็จะอพยพเขาก็จะย้ายไปอยู่เมืองที่ปลอดภัยกว่าและดีกว่าครับ
คุณทรนงเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยคะกับการสร้างเขื่อนเพื่อไม่ให้น้ำท่วมกรุงเทพของเราอะค่ะ
อันนี้ผมไม่เห็นด้วย100%การที่คุณจะมาสร้างเขื่อนถมเขื่อนเอาดินหรือปูนซีเมนต์ไปหล่อปิดก้นอ่าวไทยเพื่อไม่ให้น้ำมาท่วมกรุงเทพขอโทษครับคุณจะมีกำลังความสามารถสร้างกำแพงเมืองจีน อีกครั้งหนึ่งเหรอแล้วคุณทำแบบนั้นคุณต้องใช้เวลาคุณต้องใช้งบประมาณและน้ำท่วมกรุงเทพมาจาก2ปัจจัย 1 คุณกลัวน้ำจากทะเลขึ้นไปท่วมกรุงเทพ 2 คุณกลัวน้ำจากทางเหนือทางไหลลงมาท่วมกรุงเทพเพราะฉะนั้นน้ำที่จะท่วมกรุงเทพมีมาจาก2ปัจจัยเพราะฉะนั้นการเถื่อคุณไปสร้างเขื่อนเสร็จเนี่ยสิ่งแวดล้อมก็มีผลกระทบแน่นอนนะฮะการที่น้ำจะไหลลงทะเลก็ไม่ได้ไหลลงง่ายๆการที่น้ำจะขึ้นไปเนี่ย น้ำก่อยการที่น้ำทะเลกับน้ำจืดเนี่ยที่ปากอ่าวไทยเนี่ยเมื่อมันมีปัญหาขึ้นมาเนี่ยจะมีผลกระทบ ระบบนิเวศวิทยาอย่างสูงซึ่งเมื่อระบบนิเวศวิทยามีปัญหามันก็จะมีผลกระทบต่อคนที่มีอาชีพเกี่ยวกับการประมง และขณะเดียวกันถ้าเราจะแก้ปัญหาไม่ให้น้ำท่วมกรุงเทพ ผมคิดว่ามีวิธีทำดีกว่าการสร้างเขื่อนคุณอาจจะทำโดยการขุดคลองระบายน้ำก่อนที่น้ำจะลงมาถึงกรุงเทพสัก100 กิโล หรือ200 กิโลระบายน้ำจากปิงวังยมน่านพระเจ้าพระยาให้ออกไปในเส้นทางอื่นให้ไปลงอ่าวไทยในจุดอื่นหรือไปอยู่ในจุดที่เก็บน้ำได้ซึ่งทุกวันนี้พอหลังจากฤดูฝนฤดูน้ำหลากเราก็จะมีปัญหาเรื่องภัยแล้งตามมาใน2 เดือนคุณจะเห็นว่าในฤดูฝนทุกคนต้องการเรือต้องการเสื้อชูชีพต้องการอาหารแต่หลังจากนั้น2 เดือนคุณจะพบว่าทุกคนต้องการน้ำต้องการรถส่งน้ำต้องการน้ำใช้น้ำบริโภคนั่นคือสังคมไทยนั่นคือประเทศของเราเพราะฉะนั้นการแก้ปัญหาแบบยั่งยืนผมเชื่อว่าเราต้องมองปัญหาโดยภาพรวมอย่างชัดเจนแล้วก็ภาครัฐบาลเนี่ยต้องเข้ามาผ่าตัด แล้วก็สะสางเรื่องนี้อย่างเป็นรูปธรรม
ตอนนี้คุณทรนงมีโปรเจกต์มากมายในตัวคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโปรเจกต์นู้นนี้ที่ว่าต้องใช้เงินจำนวนมากมายมหาศาลนับพันล้านในการสร้างงานนี้ขึ้นมา คุณคิดว่าคุณจะสร้างจินตนาการของคุณให้เป็นจริงยังไง
ผมก็พยายามทำให้ดีที่สุดนะ
ค่ะ
พยายามทำให้มากที่สุด ผมยอมรับว่า 35 ปีที่ผมอยู่ในวงการเนี่ย ผมก็พยายามจะสร้างสรรค์สิ่งที่ดี ให้กับวงการภาพยนตร์
ค่ะ
ให้กับสังคมไทย ผมกำกับภาพยนตร์มา 30 กว่าเรื่อง ตลอดเวลาผมมีความฝันว่าผมจะสร้างโรงถ่ายภาพยนตร์ที่สมบูรณ์แบบ
อืม
เพื่อใช้ในการผลิตภาพยนตร์ผลิตรายการโทรทัศน์เพราะผมดูแล้ว ก็ยังไม่มีใครทำเป็นชิ้นเป็นอัน
ค่ะ
แต่ทั้งหมดเนี้ยความคิดที่สร้างโรงถ่ายที่สมบูรณ์แบบของประเทศไทยของเอเชียหรือของอาเซียนก็แล้วแต่ มันต้องใช้งบประมาณเป็นพันๆล้าน
ค่ะ
และก็ต้องใช้บุคลากรเข้ามาร่วมงานผู้ที่มีความสามารถนับพันๆคน แต่ผมมันก็เหมือนคนมือเปล่า
ค่ะ
คือเงินที่มีอยู่ในกระเป๋าส่วนตัวเนี่ยมันก็น้อยนิดถ้าเทียบกับโปรเจกต์แบบนี้ ผมก็ใช้เวลาขวนขวายเป็น10 ปีเพื่อจะหาเม็ดเงิน100 ล้านพันล้านเพื่อจะมาสร้างตรงนี้ทุกวันนี้ผมก็ยังทำอย่างนั้นอยู่แต่ทุกวันนี้ทรนงสตูดิโอก็ได้เดินเข้ามาอยู่ที่ประมาณ
ค่ะ
15% แล้ว
อืม
เหลืออีกประมาณ 85% ผมก็พยายามเร่งให้มันเสร็จภายในระยะเวลาใกล้อาจจะ3 ปี 5 ปีเป็นรูปธรรม
อืม
แต่ถ้ามันไม่เสร็จผมก็จะทำไปเรื่อยๆจนกว่าผมจะหมดลมหายใจ
อ
ส่วนโปืรเจกต์ที่2ที่ทำมาเพื่อเอื้อต่อโครงการทรนงสตูดิโอก็คือ
ม
Love Channel
ค่ะ
สถานีโทรทัศน์ดาวเทียมสถานีโทรทัศน์ดาวเทียมเป็นสิ่งที่จะเข้ามา